ล้อหนังดัง ตอนความหวังสุดท้ายมั่นใจได้
อุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังมุ่งตรงไปยังโลกเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงก่อนอุกกาบาตจะกระแทกโลก และพวกเราก็จะ
อาวุธลับของมนุษยชาติ เราจะยิงใส่มันเพื่อทำลายอุกกาบาต ยิง อ้าว
<laughs> ผมเห็นมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
นี่แกเอาชะตากรรมของโลกไปเสี่ยงกับน้ำมันไร้คุณภาพแบบนี้เนี่ยนะ
แต่เรายังเหลือจรวดอีกลำหนึ่งเราก็แค่ใช้น้ำมันคุณภาพเติมไปสิครับ
แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมันที่เราจะเติมไปจะดีและมีคุณภาพพอไหม เราเสี่ยงไม่ได้แล้วนะ
มันมาแล้วโอ้ย
ว่าโลกจะจบสิ้นแล้ว
ถ้าเรื่องน้ำมันแล้วก็ให้พวกเราช่วยสิ
พวกคุณเป็นใครกัน
พวกเราโมบายแลบ
หน่วยตรวจสอบคุณภาพน้ำมัน
และวิจัยเคลื่อนที่
จาก OR ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเคมีที่จบการศึกษาเฉพาะทางเรื่องน้ำมันไว้ใจเราได้ เพราะเราเก่งจริง ในทุกการวัดผลเราวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ เราคือตัวจริงที่ผ่านการทดสอบความสามารถทั้งจากภายในหน่วยงาน และภายนอกหน่วยงานอย่างสม่ำเสมอ อย่างภายในหน่วยงานเนี่ยจะมีการจัดสอบแบบ blind sample test อยู่เป็นประจำ เพื่อประเมินความแม่นยำและความพร้อมในการปฏิบัติงานจริง หรือหน่วยงานภายนอกอย่าง ASTM International ที่ส่งตัวอย่างน้ำมันให้ทดสอบโดยไม่แจ้งชนิดล่วงหน้า เพื่อยืนยันความแม่นยำของกระบวนการวิเคราะห์
เชื้อเพลิงนี้มีคุณภาพได้มาตรฐาน
เติมได้เลย
โมบายแลบโมบายแลบพวกคุณช่วยโลกไว้
โลกปลอดภัย เพราะน้ำมันมีคุณภาพ มั่นใจ
ไว้ใจ
เชื่อใจ
โมบายแลบตอนวัดได้ถ้าใจถึง
ใครก็ได้ ช่วยที รถอะไรอ่ะ
ขึ้นมาเร็ว
ขอบคุณพวกคุณมาก ฉันรอดแล้ว
อย่าเพิ่งดีใจศัตรูตัวจริงเพิ่งมา พวกมันก็คือผีดริฟต์ซอมบี้นักซิ่งป่วนเมือง
พวกผีดิบตามเรามาแล้ว
ได้เวลาเอาจริงละไม่ต้องกลัว ยังไงเราก็แรงกว่า
ทำไมจู่ๆรถพวกมันก็พัง
น้ำมันไร้คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน
น้ำมันมาตรฐาน แล้วอะไรคือมาตรฐาน
นั่นไงมาตรฐาน
พวกคุณคือใครกันแน่
พวกเราโมบายแลบ
หน่วยตรวจสอบคุณภาพน้ำมัน
และวิจัยเคลื่อนที่
จาก OR
พวกเราคือหน่วยงานตรวจคุณภาพน้ำมันภาคสนาม มากับรถตรวจสอบน้ำมันเคลื่อนที่ มีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำมันจากทุกหัวจ่ายในสถานีบริการ PTT Station ทั่วประเทศกว่า 2,300 แห่ง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าน้ำมันทุกหยดได้มาตรฐานและปลอดภัย ตรวจจริงทุกปั๊มทุกหัวจ่าย น้ำมันคุณภาพดี ซอมบี้ตามไม่ทันแน่นอน <laughs> สงสัยอยากแก้มือสิ มั่นใจ
ไว้ใจ
เชื่อใจ
โมบายแลบตอนท้าพิสูจน์ระดับโมเลกุล โอ้โห อาการคุณบอมอนบูไม่ดีเลยครับ ถ้ายังไม่เลิกดื่มน้ำมันคุณภาพต่ำจากพวกดีเซลติดก้อนแบบนี้ผมคงต้อง admit เข้าอู่จริงๆแล้วล่ะ
โอ้หมอ <coughs> น้ำมันพวกนั้นมันหาง่ายตามสนามรบเลยนะครับ
ง่ายแต่ไม่มีคุณภาพอะดิ จากนี้ไปคุณต้องใช้น้ำมันที่ผ่านการรับรองแล้วเท่านั้น ไม่งั้นลงเอยที่เตาหลอมแน่นอน
ไม่นะครับหมอ แล้วจะไปหาน้ำมันดีๆจากที่ไหนล่ะเนี่ย
ผมบอกเคล็ดลับง่ายๆเลยใบ้ว่าปั๊มฟ้า
ปั๊มฟ้านี้มันทำไมเหรอ
ที่นั่นเขาตรวจคุณภาพน้ำมันเข้มมากเพราะผมตรวจเองไงล่ะ
พวกเราโมบายแลบ
หน่วยตรวจสอบคุณภาพน้ำมัน
และวิจัยเคลื่อนที่
จาก OR
และมากกว่านั้นผมคือห้องแลบเคลื่อนที่ที่ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ทันสมัยที่เชื่อถือได้ และก่อนออกตรวจทุกครั้ง อุปกรณ์จะผ่านการสอบเทียบและทวนสอบ เพื่อรับรองความถูกต้องของผลการตรวจสอบตลอดเลยล่ะ
เหมือนหมอหุ่นยนต์แต่มีไมโครสโคปติดตัวเลยแฮะ
และเราไม่ได้แค่ตรวจจุดเดียว แต่เราตรวจสอบทุกสถานี PTT Station ทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกเราไปหมดไม่มีพลาดรับรอง
โอ้ย
100%ว่าน้ำมันที่คุณใช้ได้มาตรฐานทุกหยด
เท่สุดๆไปเลย ไปหา PTT Station กัน
Let's go
อ้าว เราวิ่งรอบโลกกันตั้งนาน ที่แท้ PTT Station ก็อยู่ใกล้บ้านนี่เอง
ใจนะสิไม่ต้องไปไกล สาขาไหนก็ได้ใกล้บ้าน เพราะผมอะเก็บมาหมดแล้ว ตรวจมา 2,300 กว่าปั๊ม มั่นใจได้
ไม่เติมไม่ได้แล้วแบบนี้ น้องเต็มถังเลยจ้า มั่นใจ
ไว้ใจ
เชื่อใจ
โมบายแลบ
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน